We do that with that. You don't. Hello, no, no, no. ฮัลโหลสวัสดีค่ะ วันนี้ไปตลาดเอเชียมาก็อยากจะกินออส่วนนะคะไปเห็นหอยนางรมมาก็เลยจะมาทำออส่วนกินค่ะ ตอนนี้ก็จะผัดถั่วงอกนะคะ ค่ะ ตอนนี้ก็จะมา ผัดไข่ก่อนนะคะ Stop to นี่คั่วไข่แล้วนะคะ ตอนนี้ก็จะใส่หอยนางรมกับแป้งนะคะ นี่ค่ะ นี่คือวิธีทำออส่วนนะคะ นี่เป็นคนที่ชอบกินออส่วนมาก แต่ทีนี้ก็นานๆจะทำครั้งอะค่ะ แต่นี้ก็ ไม่ได้ทำนานแล้วค่ะ รู้สึกกลับไปงวดที่แล้วไปฮ่องกงก็ไปกินออส่วนอยู่ค่ะ แล้วก็ไปเมืองไทยก็ไปกินออส่วนอยู่ที่บ้านอำเภออยู่ที่ อะไรอะที่ศรีราชานะคะ ที่บ้านอำเภออะไรนั่นแหละ ไปกินออส่วน แต่รู้สึกว่าหอยเขาไม่ค่อยสดด้วยค่ะ วันนั้นกินกันมาแล้วก็ท้องร่วงท้องเสียกันไป แต่วันนี้ก็คิดว่าโอเคอยู่นะ เพราะว่าเราเป็นคนชอบกินก็เลยชอบทำด้วยนะคะ ก็จะลองทำอะไรอย่างนี้ค่ะ ก็เกือบจะได้แล้วนะคะ แต่ว่าก็ยังไม่ได้ทันทีเดียวเราอยากจะกินสุกกว่านี้หน่อยนึง ใส่พริกไทยป่นนะคะ โอเค I want to ค่ะ ก็เสร็จเรียบร้อยนะคะ ตอนนี้นี่ค่ะก็คือออส่วนนะคะ ที่ทำมาก็มีถั่วงอกอยู่ข้างล่างนั่นนะคะ แล้วก็มีน้ำจิ้มเนี่ยค่ะ โอเคนะคะ ขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ